เอาละครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็มีอะไรมาใหม่เยอะเลยนะครับอาทิตย์นี้นะฮะเนื่องจากว่านั่นแหละนะครับช่วงขึ้นปีใหม่แล้วก็ต้องมีอะไรมากระตุ้นคนเล่นกันนิดนึงนะครับในจุดนี้นะฮะโทชิคงจะค่อนข้างนะครับค่อนข้างที่จะต้องเร่งยอดกันนิดนึงนะฮะเดือนนี้นะฮะเดือนมกราเปิดเดือนใหม่นะครับปีใหม่โอเค เราไปเริ่มดูอัปเดตกันเลยนะครับของปีนี้มีอะไรใหม่กันบ้างนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าเรื่องของ raid เนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับเพราะว่า raid เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ raid ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โดย raid เนี่ยนะครับทุกคนเหมือนจะเป็นการไกด์อะไรบางอย่างมาหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าเป็น raid ของโบลี่นะครับทุกคนอาจจะเป็นไปได้ว่าแคมเปญต่อไปที่เราจะได้หลังจากนี้จะเป็นแคมเปญภาค Movie Broly หรือเปล่า เพราะว่ามีข้อมูลออกมาแล้วนะครับทุกคนว่าตัวเซนไคที่จะออกมาตัวต่อไปเนี่ยนะครับคนก็คือคู่เนี่ยแหละนะครับ Super Saiyan Blue โกคูกับเบจิต้านะครับของภาคโบลี่แหละนะฮะก็จะได้เป็นตัวเซนไคตัวต่อไปนะครับทุกคนซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับทุกคนว่าเราอาจจะได้อะไรเกี่ยวกับ movie หรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่า Beast เนี่ยหลักๆเนี่ยทีมที่เล่นได้เนี่ยมี movie ด้วยนะครับดังนั้น Beast อาจจะยังต้องการทีม movie ดีๆ เพื่อจะเอามาเล่นเป็นทีม Beast อีกหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกว่า Beast มันยังขาดทีมไปนิดนึงนะครับทุกคนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ก็น่าจะมีอะไรมาเติมเต็มเรื่องของ Beast ได้อีกหน่อยนึงนะฮะทุกคนก็ raid นี้นะครับทุกคนง่ายๆเลยนะฮะเราทำมันมีทั้งหมด5 raid นะฮะเราก็ไปฟาร์มทีละอันนะครับทุกคนแล้วก็เอาให้เพชรครบให้ตั๋วมันครบเนี่ยให้แลกเพชรแลกอะไรครบนะครับทุกคนซึ่งรางวัลเนี่ยใหญ่ๆมีเรื่องของที่จะเป็นเพชรแล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับทุกคน Multi C Power เนี่ยที่จะไปอัพตัว Legend Limited ได้ 100นะครับอันนี้เขาให้ 2 อันต่อสีนะครับทุกคนก็ลงให้ครบทุกสีนะฮะทุกคนแน่นอนว่าของดีมากๆนะครับทุกคนก็ถ้าฟาร์มครบเนี่ยก็ได้เพชรเพียบได้ไอ้ Multi C Power เพียบเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีตัวละครใหม่มาด้วยนะครับอาทิตย์นี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ Super Saiyan Blue Goku นั่นเองจากภาค Future Trunks นั่นแหละนะครับทุกคนไอ้ร่าง V Saiya Have No Limit นั่นแหละอันนี้เลยนะครับทุกคน <laughs> ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจุดนี้ถึงมาเหมือนกันนะฮะทุกคนเพราะว่าเห็นจะดันไปทาง movie แต่ว่ากลายเป็นว่ามีตัวนี้เป็นของ Future ซะงั้นนะครับทุกคนก็เป็นตัวละครล่าสุดนะครับทุกคนซึ่งจะฟาร์มได้ก็จาก raid เนี่ยแหละนะครับทุกคนเราสามารถเอาตั๋วไอเนี่ยไปแลกตัวละครได้ด้วยนะครับไปอัพดาวได้นะฮะก็ ในเรื่องของ raid เนี่ยคงจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่นั่นแหละมีให้เราได้ฟาร์มเพชรแหละนะครับทุกคนยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเรื่องของ New Year's Letter นะครับทุกคนอันนี้คือจดหมายจากทีมผู้พัฒนา Dragon Ball Legends นั่นเองนะครับทุกคนเขาก็บอกว่านี่แหละมีตั๋วมาให้อันนี้นะฮะส่วนเรื่องเดี๋ยวเปิดดีไหมเรื่องตู้ไหนน่าสุ่มเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันในส่วนถัดไปนะครับทุกคนโอเคก็ได้ตั๋วมาแล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่นนะฮะทุกคนก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีให้เพชรมา1,000ด้วยนะครับแต่ในนี้ไม่ได้โชว์นะฮะน่าจะแยกกันไปนะครับก็มีฉายามีอะไรให้ ก็หลักๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาพูดถึงฉลอง 7 ปีแล้วนะครับทุกคนคือ <laughs> รีบมากนะฮะทุกคนก็แน่นอนว่ามันจะเป็นปีที่ Dragon Ball Legends ครบปีที่ 7 นั่นเองนะครับทุกคนเขาบอกว่าจะมี Super Large Scale Update เลยนะฮะจะเป็นอัปเดตแบบ ขนาดใหญ่เลยนะฮะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะอัปเดตอะไรอีกนะครับทุกคนแต่ก็ตอนนี้เขายังให้ข้อมูลไม่ได้นะครับจนกว่าจะถึงช่วงเดือนเมษาเลยนะครับกว่าที่ข้อมูลจะมานะฮะก็รอลุ้นกันไปนะครับว่าจะมีอะไรใหญ่มานะฮะโทชิก็โมไว้เซเวอร์เหมือนเคยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ GVG นะครับหรือว่าเป็น Guild War นะครับทุกคนก็คือกิลสู้กับกิลนั่นแหละนะครับ คือโทชิเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วนะครับทุกคนว่ามันจะมานะมันจะมานะอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่มาสักทีใช่ไหมทุกคนตอนนี้เห็นเขาบอกว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็น GVG แล้วนะครับในช่วงมกรานี้นะฮะก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนผมก็อาจจะต้องย้ายกิลด้วยนะฮะเพื่อที่หากิลที่น่าจะไปลงเรื่องนี้อย่างชัดเจนกว่านี้นะครับทุกคนก็รอลุ้นกันไปนะครับสำหรับเรื่อง Guild War นั่นเองนะครับไม่รู้มันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะทุกคนโอเคและส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Challenge Battle นะครับมาอีกแล้วนะฮะก็อันนี้ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับทุกคนลงวันละ 5 ด่านนะครับทุกคนลงแค่ให้ครบ mission ก็พอแล้วนะฮะได้เพชรได้อะไรครบก็พอได้แล้วนะครับอันนี้ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะฮะเพชรฟรีนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือไอเหรียญตรงเนี้ยมันจะแลกได้วันที่ 8 มกราเป็นต้นไปนะครับทุกคนคือตอนนี้เราจะเห็นว่าเวลาเราลง raid เนี่ยเราจะได้เหรียญนี้มานะครับทุกคนแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ไม่มีร้านให้ใช้นะครับทุกคนคือมันจะใช้ได้หลังจากวันที่ 8 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะแลกอะไรได้นะฮะแต่ว่าคือเหรียญมันค่อนข้างชัดเจนว่าจะเป็นคู่นี้ใช่ไหมเราอาจจะแลก C power ของคู่นี้ได้ก็ได้นะครับทุกคนก็รอลุ้นกันไปนะฮะวันที่ 8 นะครับทุกคนและแน่นอนว่าก็มี Battle Royale นะครับซีซั่นใหม่มาแล้วมาคู่กับ Tournament of Power นะครับทุกคนก็ไปฟาร์มเพชรกันได้ Tournament of Power ก็รีแล้วนะครับไปรับเพชรรับอะไรกันได้นะฮะโอเคไปถึงเรื่องที่หลายๆคนรออยู่นะครับก็คือเรื่องเปิดดีไหมสุ่มดีไหมนะครับทุกคนรอบนี้เนี่ยมีตู้มาแบบเพียบเลยนะครับทุกคนตู้มาเยอะมากๆนะฮะก็หลายๆตู้เนี่ยหน้าตาหน้าตู้เนี่ยดูดีมากๆนะครับทุกคน New Year Rising 2025 อย่างเงี้ยนะฮะคือตู้เนี้ยนะครับทุกคนมันจะมา 3 อันเลยนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือมี 3 อันเลยนะครับหลายๆคนคงจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันมาหลายอันนะฮะคือเอาง่ายๆนะครับทุกคนคือมันจะมาเป็นแบบที่เราต้องเสียเงิน 2 อันนะครับทุกคนกับอันที่เราใช้เพชรได้ นะครับดังนั้นเนี่ยคือตู้ 3 ตู้เนี้ยตัวในตู้เหมือนกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องตัวละครกันที่หลังนะครับทุกคน แน่นอนว่าเขาจะให้ตั๋วมา 1 ใบก็คือไอ้ตู้นี้นะครับทุกคนสามารถไปเปิดได้ถ้ามันเก็บได้ 10 ใบเนี่ยถึงจะมาเปิดการันตี Legend Limited ได้แต่ว่าผู้เล่นฟรีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บถึง 10 ใบอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้ตั๋วเนี่ยมันได้จากการซื้อเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคนั้นเราไปดูเรื่องของตู้ที่ใช้เพชรกันเลยนะครับโดยตู้เนี้ยมันบอกว่าใช้ได้เปิดได้ 3 ครั้งเท่านั้นทุกคนดังนั้นเนี่ยมีการันตี Legend Limited ทุกครั้งที่เปิดด้วยนะครับทุกคนเราไปดู line up ตัวละครก่อนนะฮะ หน้าตาตัว feature เนี่ยเป็นตัวละครของตู้ Legend Festival ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน โดยเริ่มจากตัวแรกสุดก็คือ Super Saiyan Goku Mini นะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคน เนื่องจากว่าเป็นตัวสีแดงด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวคู่ปรับของบีสโกฮังเลยนะครับทุกคนบีสโกฮังเจอตัวนี้ไปนี่คือลำบากแน่นอนนะฮะ ทั้งมีการ์ดเขียวที่จั่วการ์ดฟ้าแถมการ์ดฟ้าล็อกศัตรูด้วยนะครับทุกคนคือ แสบมากๆนะฮะตัวละครนี้คือบีสเจอเข้าไปเนี่ยตายได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าบีสเนี่ยเคาน์เตอร์ได้แค่ ulti กับ Rising Rush นะครับทุกคนมันไม่เคาน์เตอร์การ์ดฟ้านะฮะเจอตัวนี้ล็อกเข้าไปเจ๊งเลยนะครับทุกคนอันนี้คือตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็จะมีแน่นอน Super Saiyan 2 โกคูที่แปลงร่างเป็น Super Saiyan 3 ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่นะครับทุกคนเนื่องจากว่าค่อนข้างจะโดนบดบังโดยเบจิโต้บลูนะครับทุกคนก็นั่นแหละนะฮะออกเป็นตัวสีเขียวมาใกล้ๆกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรกันอยู่นะฮะทุกคนก็ถามว่าเป็นตัวละครที่ดีไหมก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนแล้วก็เบจิโต้บูแน่นอนนะครับตัวนี้ top 3แน่นอนตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็ยังจะเก่งต่อไปอีกสักพักเลยแหละนะครับทุกคนมีกันทะลุเคาน์เตอร์เนี่ยทะลุทุกอย่างนะครับทุกคน โกคูแบล็กตัวนี้ก็ กลางๆนะครับทุกคนไม่ได้ถึงกับแย่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีนะครับทุกคนมี Super Saiyan 3โกเทนคูสตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับในจุดนี้ก็แน่นอนนะครับว่าตัวสีแดงในจุดนี้คือดีหมดเลยนะฮะทุกคนและแน่นอนว่าโกเทนคูสเนี่ยเป็นตัวละครที่ยังไงก็ดีนะครับทุกคนเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นตัวละครที่มีการ์ดเขียวรีเกตหลบได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับทุกคนหาประโยชน์ใช้ได้ง่ายมากแล้วก็ ulti เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับแล้วก็มี Endurance ด้วยแถมทีมตรงกับ Beast ด้วยนะครับตัวละครนี้เป็นตัวที่ดีมากๆในจุดนี้เลยนะฮะโกคู Tree of Might ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับแทงได้ดีด้วยนะฮะเกรดของเขาเนี่ยดีมากๆมีการฮิวเลือดหลายครั้งมากนะฮะก็ติดอย่างเดียวคือไม่มี Endurance แค่นั้นนะฮะก็มี ulti 2ใบด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ยังดีมากๆอยู่นะฮะโบลี่ตัวนี้อาจจะพูดได้ว่า <laughs> คือเป็นตัวสีแดงตัวเดียวที่ดูจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ในจุดนี้นะฮะทุกคนแต่ว่าแน่นอนว่าตัวนี้ก็เอาไว้ปราบบีสได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็มีล็อกศัตรูพอเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเราก็สามารถล็อกศัตรูให้เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับทุกคนอย่างน้อยครั้งหนึ่งอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเขาสามารถเปลี่ยนได้2ครั้งล่ะเขาก็ยังเปลี่ยนได้อยู่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเหลือแค่2ตัวแล้วเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะฮะตัวนี้ก็เอาไว้แก้ทางบีสได้แหละนะครับสีแดงก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ โอเมก้าเชลอนเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับยังไงก็ยังเก่งอยู่นะฮะทีม Powerful Opponent ทีม GT เนี่ยนะครับมีตัวละครนี้คือต้องติดไว้ตลอดเลยนะครับ2ชีวิตด้วย Indestructible เนี่ยนะครับยังไงก็เป็นอะไรที่โกงอยู่ดีนะฮะทุกคนไม่ต้องสืบเลยนะฮะส่วนต่อมา Super Saiyan God Goku เนี่ยอันนี้ผมว่าเฉยๆแล้วในจุดนี้นะครับไม่น่าจะ ค่อนข้างจะหาใช้ประโยชน์ยากนิดนึงนะครับทุกคน Ultimate โกฮังยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่นะครับทุกคนแล้วก็เล่นทีม Beast ได้ด้วยนะฮะแล้วก็คู่ซูเปอร์เบจิโต้ก็ยังเป็นตัวละครที่ใช้ได้เสมอนะครับทุกคนเนื่องจากไอ้ Rising Rush แบบการันตีเนี่ยนะฮะยังไงก็จะอยู่ไปตลอดแหละนะครับ แล้วก็มีคู่นี้ด้วยนะครับคู่โกจิต้าบลูนะฮะอันนี้น่าจะหาโอกาสใช้ยากพอสมควรแล้วนะครับทุกคนก็หลักๆก็เล่นทีมฟิวชั่นไม่ก็ทีมมูวี่นะครับทุกคนก็เป็นตัวละครที่ดีใช้ได้ในร่าง base นะครับร่างคู่เนี่ยนะฮะแต่พอร่างแปลงแล้วอาจจะเจอช่องโหว่เพียบไปหมดนะครับเพราะว่าไม่มีการ cover change ด้วยนะฮะนับป่าเบจิต้าเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับมี 2 ชีวิตด้วยนะฮะซูเปอร์เบบี้2ก็เป็นตัวแท้งที่ดีมากๆน่าจะเป็นตัวต้นแบบของโกคูทีออฟไมตัวนั้นเลยนะฮะตัวนี้ก็เกรดเต็มแล้วหยุด combo ศัตรูได้แน่ๆนะฮะแถมมี ulti ที่ล็อกศัตรูด้วยนะครับล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวนะฮะดีมากๆซูเปอร์เบจิต้าตัวนี้ยากนะครับทุกคนเป็นตัวสีแดงที่หาใช้ประโยชน์ยากจุดนี้มันคือมีตัวสีแดงเก่งเยอะแล้วนะครับทุกคนซูเปอร์เบจิต้าเราคงไม่ต้องพึ่งเขาแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้พึ่งเลยก็ตามนะครับทุกคนส่วนต่อมาก็คือโกคูร่างบอลเกนกิจักรวาลนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เป็นตัวสายแท้งนะครับทีม GT แบบสมบูรณ์เลยเก่งมากๆนะครับในจุดที่ออกมานะฮะจุดนี้อาจจะแท้งอะไรไม่ค่อยไหวแล้วเนื่องจากเป็นตัวสีฟ้าใน meta ตอนนี้ตัวสีเขียวก็เยอะอยู่นะครับทุกคนซูเปอร์หมายเลข17ก็ยังเป็นตัวสีแดงที่เก่งมากๆเหมือนเคยนะครับเก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นเลยนะฮะตัวนี้ก็เล่นได้นะครับก็แน่นอนว่าตัวในตู้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตัวใหญ่ๆของปีที่แล้วก็คือปี 2024 นะครับทุกคนก็แน่นอนว่ามีตัวของ Legend Fest ของ Anniversary ด้วยนะครับทุกคนแทบจะรวมตัวละครที่เก่งที่สุดของปีที่แล้วไว้เลยนะครับทุกคนแต่อยากให้ทุกคนสังเกตนะครับตรงนี้คือ C Power เนี่ยมันให้แค่1,000เดียวนะครับไม่ได้ให้ 1,200 เหมือนตู้ปกตินะครับอันเนี้ย ไม่รู้ทำไมถึงไม่ให้ 1,200 ให้มาขนาด 1,100 แล้วก็อีก200จะเป็นอะไรใช่ไหมทุกคนอันนี้ก็งงเหมือนกันนะฮะแต่ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับเผื่อใครที่เห็นแค่นี้อาจจะบอกโอ้โหตัว feature มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเราน่าอย่างนี้ต้องสุ่ม 100% เลยหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องเตือนตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเผื่อที่ใครจะสุ่มหรือยังไม่สุ่มก็ตามเนี่ยนะครับทุกคนใช้ตรงนี้เป็นการตัดสินใจก็ได้นะครับทุกคนเราเลื่อนดู C Power List ให้หมดก่อนนะฮะทุกคน ผมจะบอกง่ายๆเลยคือว่ามันการันตี Legend Limited ใช่ไหมทุกคนแต่ประเด็นคือในตู้นี้มันมี Legend Limited ทุกตัวในเกมเลยนะครับทุกคน มีตั้งแต่ตัวแรกสุดแบบ ตรงไหนอะตัวแรกสุดก็คือบีรุสเลยอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ต้องระวังตรงนี้เป็นการพิเศษด้วยนะฮะมันไม่ได้มีแค่ตัว feature เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ยนะครับทุกคนจะเรียกว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรนะฮะทุกคนอย่างเช่นเราต้องการตัวเดียวในตู้อย่างเงี้ยนะครับเราบอกว่าต้องการเบจิโต้อย่างเงี้ยนะครับทุกคนเราไปเปิดตู้เบจิโต้ดีกว่านะฮะทุกคนคือตู้แบบนี้ไม่คุ้มที่เราจะเล็งตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับจะเหมาะกับคนที่แบบอยากจะสะสมตัวละครหรือว่าอยากจะแบบ แบบเพิ่มจำนวนตัวละครบ้างนะครับทุกคนได้ตัวไหนมาก็อาจจะเอาไปพอใช้งานได้อะไรเงี้ยนะครับทุกคนสำหรับ ID คนที่ไม่ค่อยมีตัว LF สักเท่าไหร่นะครับก็พอจะคุ้มอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าในจุดนี้ถ้าเล็งตัว Legend Limited อยู่เนี่ยนะครับทุกคนผมแนะนำว่าไปเปิดตู้เฉพาะตัวของเขาเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตู้ Legend Fest เนี่ยก็ยังอยู่นะฮะมันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะครับความมันโอกาสมันที่เราจะได้ตัวหนึ่งที่เราต้องการเนี่ยน้อยมากๆนะครับทุกคนแต่ก็นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมว่าก็ไม่เลวเลยนะครับเป็นตู้ที่ไม่เลวเลยนะฮะสามารถสุ่มหาตัวละคร Legend Limited อาจจะได้สักตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ก็ได้นะครับทุกคนก็แล้วแต่ดวงเลยจริงๆอันเนี้ยเสี่ยงมากๆ <laughs> แบบเป็นไปได้หมดนะครับทุกคนโอเคในส่วนของอีกตู้หนึ่งก็คือตู้ที่ใช้ 2025 เพชรนะครับทุกคนอันนี้เป็นตู้ Happy New Year Summon 2025 นะครับทุกคนก็อันนี้จะเป็นตู้ที่มันจะเปลี่ยนจากอันเมื่อกี้จะเป็นเรื่องของ Legend Limited ทั้งหมดแต่อันนี้จะมาเป็นตัว Sparking ทั้งหมดนะครับทุกคนก็รวมพวกตัวSparking อย่างเช่น Goku พิกโลอย่างเงี้ยนะครับทุกคนพวกลูกน้องเทอร์เลสหรือว่าหยำฉาโกคูจากภาคไซย่านะครับทุกคนแล้วก็ มีกาลิกจูเนียร์ด้วยนะฮะคือตู้นี้ตัวละครที่ดีจริงๆเนี่ยนะครับทุกคนมันมีไม่กี่ตัวนะฮะอย่างเช่นอ่ะคู่นี้ผมว่าเฉยๆนะฮะมาจินบูเนี่ยแล้วก็ไดส์นี่ก็ธรรมดานะครับทุกคนอามอนเฉยๆ กาเกานี่ดีอยู่นะครับใช้ประโยชน์ได้อยู่ตัวนี้ไม่ดีนะฮะ บีเดล หาทีมเล่นยากนิดนึงนะฮะ พิโกโลโกคูคู่นี้เป็นคู่ที่พอใช้ได้เลยนะครับทุกคน กาลิกจูเนียร์เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับเป็นตัวแทงที่ดีมากเลเชนลอนนี่เป็นตัวแสบเลยตัวป่วนนะฮะ บีลุสตัวนี้ ไม่ค่อยมีประโยชน์ส่วนอีวิบูตัวนี้ดีมากนะครับทุกคน ไคโอชินเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับทุกคน <laughs> คือ เก่งสุดๆเลยแหละตัวนี้นะฮะ โบลี่ตัวนี้พอใช้ได้นะครับทุกคนเอาไปพอเล่นได้อยู่โกคูตัวนี้ก็ เฉยๆนะครับทุกคน ยำฉาตัวนี้เก่งเลยนะฮะทุกคนแต่ว่าผมก็คงจะไม่แนะนำให้ไปเปิดสักเท่าไหร่เพราะมันเล่นทีมค่อนข้างยากหาทีมเล่นค่อนข้างยากนะครับทุกคน เบบี้ตัวนี้เฉยๆโอเค Android 16 ไม่มีอะไร ไอ้3คนนี้เฉยๆแล้วก็โอเคครบแล้วนะครับคือแน่นอนว่าตู้นี้นะครับทุกคนมันจะเปิดแล้วเราจะได้25ตัวนะครับทุกคนซึ่งในรอบ1ถึง22เนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับทุกคนออกเป็น Extreme เป็นอย่างต่ำนะฮะส่วนรอบที่23 24เนี่ยนะครับทุกคนมันจะเป็น Extreme ขึ้นไปแล้วนะฮะแล้วก็จะปิดท้ายด้วยรอบสุดท้ายเนี่ยรอบที่25ตัวที่25เนี่ยเราจะได้เป็น Sparking เท่านั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ผม list ไปนะครับตัว feature ทั้งหลายเลยนะฮะแต่ก็ความเป็นไปได้ก็ค่อนข้างต่ำนะครับทุกคนตู้นี้เปิดได้5ครั้งนะครับทุกคนก็อันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตัวหลายๆตัวเนี่ยมันเป็นตัว Sparking ธรรมดาเลยนะครับซึ่งเราเปิดมาเนี่ย ค่อนข้างจะไม่คุ้มเพชรไปเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าจะอยากเปิดตู้ใหม่พวกนี้จริงๆผมแนะนำเป็นตู้ Legend Limited ดีกว่านะครับทุกคนโอเคส่วนตู้อื่นๆเนี่ยน่าจะหน้าตาเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะฮะทุกคนเดี๋ยวเผื่อใครเป็นสายเติมสายอะไรเงี้ยนะครับเผื่อจะอยากรู้คำตอบเกี่ยวกับจุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมให้นิดนึงแล้วกันนะฮะทุกคนว่าโอเคไอตั๋วพวกนี้เอามาจากไหนนะคะเราก็เข้าไปที่หน้าช็อปเนี่ยแหละนะครับทุกคนมันจะมีถุง Lucky Bag นะครับทุกคนก็ เป็น Happy Back สิไม่รู้ใคร happy เหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นโทชินะครับทุกคนก็เนี่ยมันจะมีตั๋วนี้นะครับทุกคน New Year Rising 2025 VIP เนี่ยนะฮะอันนี้คือตั๋วที่เราจะไปสุ่มอันบนสุดก็คือไอ้ตู้ที่ เป็นตู้พรีเมียมสุดๆเลยนะครับทุกคนก็ได้เพชรได้อะไรด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเนี่ยแหละพวกเนี้ยนะครับทุกคนบวกลบคูณหารเอาได้นะครับทุกคนคือว่าเราจะเอาประมาณไหนเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นสายเติมอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับทุกคนก็เพื่อที่จะได้ตามหาตัวละครได้อีกเยอะๆเลยนะครับทุกคนเผื่อจะได้ตัวละครดีๆที่ใช้ได้ด้วยนะครับทุกคนโอเคมาสรุปกันอีกทีนะครับทุกคนถามว่า2ตู้นี้ผมให้คะแนนเท่าไหร่นะฮะก็คือตู้ New Year Rising 2025 หรือตู้ที่การันตี Legend Limited นะครับอันนี้เปิดได้3ครั้งนะฮะก็คืออันนี้ผมให้คะแนนเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะผมให้7ละกันนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยผมว่าผมให้แค่4พอนะครับทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็งตัวละครที่เราต้องอยากได้ยากหน่อยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะส่วนตัวนี้ผมไม่แนะนำเลยผู้เล่นเก่าใหม่นะครับไม่ควรเปิดทั้งคู่เลยนะครับทุกคนไม่มีตัวที่จะเอามาเปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับทุกคนคือเน้นสะสมเท่านั้นเองจริงๆนะฮะส่วนตู้ Beast ก็ยังอยู่นะครับทุกคน Beast ก็อยู่อีก12วันเต็มๆก็แน่นอนว่า Beast เราก็น่าจะเห็นความสามารถกันไปพอสมควรแล้วนะครับทุกคนแต่ก็ คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับใครที่อยากได้ก็ไปเปิดตู้ Beast ต่อนะครับส่วนตู้พวกนี้นะครับตู้ Legend Limited ของช่วง Legend Fest เนี่ยนะครับทุกคนก็ยังขึ้นอยู่ทุกอันนะครับทุกคนแถม C Power ก็ยังคูณ2อยู่นะครับเปิดมาก็ได้ 1,200 อยู่นะครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนว่าถ้าอยากได้ตัวละครของ Legend Fest เนี่ยนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงตู้นี้ให้เสียเวลาเลยนะครับไปเปิดตู้เฉพาะตัวของเขาเลยดีที่สุดนะครับโอเคก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะสวัสดีปีใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ